เวลา 2 นาฬิกา วันที่ 9 มกราคม 2528 ร้อยตำรวจตรีสนามคุ้มหมู่นายร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพัก ได้ยินเสียงปืนดังรัวติดต่อกันประมาณ 6-7 นัด ต่อมาก็ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลพัฒนานิคมว่านายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลถูกคนร้ายบุกยิงพร้อมด้วยลูกเมีย จึงรีบเดินทางไปในที่เกิดเหตุพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาประกอบด้วยพันตำรวจเอกกมลพุทธารัตน์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพันตำรวจโทชัยณรงค์ว่องชิงชัยรองผู้กำกับการพันตำรวจโทพจน์แก่นเพชรสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพัฒนานิคมพันตำรวจโทสมบัติกล่ำสมบัติสารวัตรปราบปราม เมื่อเดินทางไปถึงพบแพทย์และพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกำลังรายล้อมบ้านพักหลังหนึ่งอยู่หลังจากที่สอบถามจึงได้ความว่า หลังจากที่มีเสียงปืนดังรัวขึ้นบรรดาแพทย์และคนที่อยู่ในบริเวณบ้านพักโรงพยาบาลจึงได้วิ่งไปที่บ้านพักของผู้อำนวยการโรงพยาบาลพบว่านายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลถูกยิงได้รับบาดเจ็บเลือดท่วมตัวแต่ยังพอมีสติชี้ให้แพทย์และพยาบาลช่วยกันดูแลอาการของนางพัชรินภรรยาวัย 30 ปีและลูกสาววัย 5 ขวบและลูกชายคนเล็กวัย 3 ขวบแต่ปรากฏว่าทั้งลูกและเมียของนายแพทย์อำพลนั้นเสียชีวิตหมดแล้ว ขณะที่แพทย์ที่กำลังช่วยเหลือกันอยู่นายแพทย์อำพลซึ่งก็มีอาการหนักเต็มที่นั้นยังพอมีสติเรียกพยาบาลเวรเข้าไปกระซิบบอกหลังจากนั้นพยาบาลเวรจึงบอกว่านายแพทย์อำพลสั่งให้ช่วยกันไปล้อมบ้านพักของนางสาวสมศรีเกตจันทร์อายุ 25 ปีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 3 ประจำโรงพยาบาลพัฒนานิคม ซึ่งอยู่ห่างไปจากบ้านพักของผู้อำนวยการโรงพยาบาลประมาณ 50 เมตรและผู้อำนวยการโรงพยาบาลย้ำว่ามองเห็นว่า1ใน2คนร้ายที่บุกยิงตนเองและครอบครัวคือนางสาวสมศรีไม่ใช่ใครที่ไหน หลังจากนั้นเมื่อทางรถโรงพยาบาลนำร่างอันโชกเลือดของนายแพทย์อำพลมุ่งหน้าไปส่งโรงพยาบาลมิตรภาพเมโมเรียลสระบุรีแพทย์และพยาบาลรวมทั้งคนในโรงพยาบาลที่เหลือจึงวิ่งไปรายล้อมบ้านพักของนางสาวสมศรีไว้ก่อนจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบในเวลาต่อมานั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เมื่อทราบความดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังกันโอบล้อมบ้านหลังดังกล่าวไว้ก่อนจะตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบจากภายในบ้าน ตำรวจเห็นสภาพที่มือปืนบุกยิงนายแพทย์อำพลและลูกเมียจึงเข้าใจว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะอยู่ในบ้านพักหลังนั้นและมีปืนจึงไม่กล้าบูมบามเข้าไปแต่ก็รายล้อมดูความเคลื่อนไหวต่อไปกระทั่งเวลา 4 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รับคำสั่งให้เตรียมตัวบุกเข้าบ้านแต่นางสาวสมศรีซึ่งอยู่ในชุดนอนแบบกิโมโนทำท่างงเงียเหมือนคนเพิ่งตื่นก็เปิดบ้านออกมาแล้วบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามาทำอะไรกันนอนหลับเพลินไปไม่ได้ยินเสียงรอบบ้านเลย เจ้าหน้าที่ถามว่าได้ยินเสียงปืนหรือไม่นางสาวสมศรีตอบว่าไม่ได้ยินก่อนจะร้องไห้โฮออกมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวนางสาวสมศรีเข้าไปในบ้านเมื่อตรวจค้นในบ้านก็พบปืนพกขนาด.38มีหมายเลขทะเบียนซุกไว้ในลิ้นชักมีร่องรอยเพิ่งถูกใช้ยิงมาสดๆร้อนๆกระสุนในกระเป๋ายังมีอีก16นัดและที่ตุ่มน้ำข้างบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจพบกางเกงวอร์มสีดำเสื้อยืดสีดำมีรอยเปื้อนฝุ่นที่ขาซุกอยู่ชุดดังกล่าวนี้มีพยานเห็นนางสาวสมศรีสวมไปพบนายแพทย์อำพลที่สนามฟุตบอลในตอนเย็นวันก่อนเกิดเหตุด้วยในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีมหนึ่งซึ่งไปตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุในบ้านพักของผู้อำนวยการโรงพยาบาลพบปลอกกระสุนปืนขนาด.38ตกอยู่5ปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและที่หน้าบ้านตรงบริเวณหน้าต่างห้องนอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบบันไดซึ่งมือปืนใช้พาดปีนขึ้นไปบุกยิงนายแพทย์อำพลล้มอยู่บนสนามหน้าบ้านโดยบันไดเดียวกันนี้คนในโรงพยาบาลบอกว่าระยะหลังอยู่ที่บ้านพักของนางสาวสมศรี ในเวลาต่อมาพันตำรวจตรีทวีพงษ์ประเสริฐสารวัตรสอบสวนสผอ.พัฒนานิคมพานางสาวสมศรีเข้าห้องสอบสวนโดยมีพันตำรวจโทชัยณรงค์ว่องชิงชัยรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีร่วมซักถาม ในชั้นแรกนั้นนางสาวสมศรียังปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นโดยตำรวจอ้างของกลางที่พบในบ้านเช่นปืนพกว่าสามารถตรวจสอบได้ว่าเพิ่งยิงทั้งหัวกระสุนที่ค้นได้ก็ตรวจสอบพิสูจน์ได้ว่ายิงมาจากปืนกระบอกเดียวกันรวมทั้งบันไดอันเดียวกันที่ไปถูกทิ้งอยู่สนามหญ้าหน้าบ้านนายแพทย์อำพลแต่นางสาวสมศรีก็ยังให้การปฏิเสธ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงรู้ต่อว่าเราเสื้อผ้าชุดดำที่พบซุกอยู่ข้างตุ่มน้ำรวมทั้งตัวนายแพทย์อำพลเองก็ยืนยันมาแล้วว่าจำได้ว่าตัวนางสาวสมศรีเองวิ่งออกไปจากบ้านหลังจากที่บุกยิงทั้งยังมีพยานในโรงพยาบาลบางคนยืนยันแล้วด้วยจนทำให้นางสาวสมศรีจนมุมร้องไห้โฮยอมเปิดปากสารภาพเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกา พนักงานสอบสวนถามถึงคนอีกคนหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวมือปืนนางสาวสมศรีทำท่าอึกอักแต่ต่อมาก็บอกว่าชื่อนายสำรวยมาสลุงอายุ 28 ปีอาชีพทำไร่บ้านอยู่ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมซึ่งเป็นชู้รักคนหนึ่งส่วนปืนที่ใช้ยิงนายแพทย์อำพลและลูกเมียนั้นคือกระบอกที่ตำรวจยึดได้จากบ้านเพราะหลังจากที่นายสำรวยยิงก็วิ่งมาด้วยกันแล้วส่งปืนให้ตนเก็บไว้ ส่วนสาเหตุที่ต้องฆ่านางพัชรินนั้นนางสาวสมศรีกล่าวว่าเพราะถูกบีบคั้นมากมายหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เธอเองไปมีสัมพันธ์สวาทกับนายแพทย์อำพลและตลอดเวลาประมาณ2 ปีที่ผ่านมาก็ตกอยู่ในฐานะเมียลับคนหนึ่ง และแล้วลับลมคมในอันเป็นที่มาของความแค้นที่ต้องฆ่าชนิดล้างครัวก็พรั่งพรูออกจากปากของพยาบาลสาวโหดเธอให้การว่าเมื่อเธอเรียนจบพยาบาลมาจากวิทยาลัยพยาบาลชลบุรีก็มาเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข3ที่โรงพยาบาลพัฒนานิคม ทำงานดีจนนายแพทย์อำพลให้ทำหน้าที่คล้ายๆจะเป็นผู้ช่วยทั้งในโรงพยาบาลและในคลินิกและจากความใกล้ชิดนี่เองทำให้เธอกับนายแพทย์อำพลมีอะไรกันในวันที่ว่างจากคนไข้และตั้งแต่ปี 2526 เป็นต้นมาเธอก็ตกอยู่ในฐานะภรรยาน้อยของนายแพทย์อำพลและได้รับการส่งเสียเลี้ยงดูจุนเจือด้วยเงินเดือนจำนวนหนึ่ง นางสาวสมศรีพยาบาลสาวโหดยังให้การต่อไปว่าความรักชนิดหลบๆซ่อนๆของเธอนั้นดำเนินต่อไปกระทั่งนางพัชรินภรรยาของนายแพทย์อำพลซึ่งก็เป็นหัวหน้าพยาบาลในโรงพยาบาลเดียวกันนั้นรับทราบก็เริ่มแสดงทีท่าไม่พอใจพูดจาเสียดสีแดกดันงานอะไรที่เสนอไปก็ถูกกีดกันเธอก็ทนอยู่ต่อมาก็มีเรื่องบาดหมางกับนายแพทย์อำพลโดยฝ่ายนายแพทย์อำพลเองมาบอกว่าจะต้องเลิกยุ่งเกี่ยวกับเธออีกต่อไปแล้วเนื่องจากภรรยายื่นคำขาดเธอเลยตัดสินใจเอ่ยปากขอเงิน 50,000 บาทเพื่อจะเอาไปใช้ในธุระสำคัญซึ่งนายแพทย์อำพลก็เคยรับปากไว้แต่ในภายหลังกลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้เธอว่า ส่วนนายสำรวยนั้นนางสาวสมศรีเล่าว่าพบกันเมื่อนายสำรวยพาคนไข้มารักษาที่คลินิกถูกใจกันจึงแอบไปพบปะกันและได้เสียกันระหว่างนั้นก็ปรับทุกข์ให้นายสำรวยฟังนายสำรวยรับปากจะช่วยเป็นมือปืนให้แต่ขอแลกเปลี่ยนด้วยเงิน 50,000 บาทจะเอาไปใช้เป็นค่านายหน้าเดินทางไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียเธอจึงเตรียมแผนเป็นอย่างดีโดยการยื่นขออนุญาตซื้อปืนมาเป็นเวลานานหลายเดือนกระทั่งได้ปืนได้ทะเบียนเรียบร้อยเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2527 และก่อนหน้าเกิดเหตุนี้ 3 วันก็ได้เอาปืนให้นายสำรวยไปซ้อมยิงด้วย นางสาวสมศรีให้การต่อไปว่าในตอนเย็นวันเกิดเหตุเธอสวมชุดดำที่ตำรวจพบไปดักรอนายแพทย์อำพลที่สนามฟุตบอลซึ่งนายแพทย์อำพลไปซ้อมอยู่เป็นประจำทุกเย็นแล้วเอ่ยปากขอเงิน 50,000 บาทที่เคยรับปากจะให้แต่ก็ไม่ได้อีกเธอกลับบ้านนัดหมายนายสำรวยเวลา 2 นาฬิกาเมื่อนายสำรวยมาถึงตามนัดเธอก็พาไปแบกบันไดไปพาดหน้าต่างห้องนอนนายแพทย์อำพลตัวเธอยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูชั้นล่างเมื่อนายสำรวยยิงเสร็จก็วิ่งลงมาทางบันไดเปิดออกทางประตูหน้าบ้านแล้ววิ่งไปทางบ้านเธอยื่นปืนคืนให้ก่อนจะหนีหายไป เธอยอมรับด้วยว่าขณะวิ่งหนีเธอตื่นเต้นจนหกล้มฝุ่นเปื้อนกางเกงอย่างที่ตำรวจพบในชุดดำที่ยึดไว้เป็นของกลางนั่นเอง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจถามว่าสั่งให้นายสำรวยยิงหมดทุกคนในห้องนอนเลยเหรอ ผู้ต้องหาสาวให้การว่าได้ย้ำให้ฆ่าเฉพาะนางพัชรินเมียหลวงอย่าแตะต้องลูกโดยเฉพาะนายแพทย์อำพลถ้าไม่มีท่าทีต่อสู้หรือเป็นภัยให้ละเว้นไว้ตำรวจถามว่าอ้าวแล้วทำไมนายสำรวยจึงยิงทุกคนเหมือนตั้งใจฆ่าให้หมดบ้านนางสาวสมศรีให้การว่าตอนที่นายสำรวยมาถึงกินเหล้ามาเต็มที่เข้าใจว่าที่ยิงไปทุกคนเพราะเมา ฉันให้การหมดแล้วจะเอาไปลงโทษที่ไหนอย่างไรก็ทำเถอะผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมหมู่สะเทือนขวัญคร่ำครวญ ในด้านของนายสำรวยมือปืนนั้นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้มีคำสั่งด่วนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภอ.เมืองสภอ.ชัยบาดาลสภอ.พัฒนานิคมสภอ.โคกสลุงสภต.มะนาวหวานสภต.วังม่วงเขตติดต่อกับจังหวัดสระบุรีให้ช่วยกันสกัดจับมือปืนแต่ก็ยังไม่ได้วี่แววของนายสำรวยกระทั่งพบค่ำส่วนนายแพทย์อำพลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัฒนานิคมนั้นพลตำรวจตรีอาภรณ์นินวัชระผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธร1ซึ่งได้เดินทางมาร่วมงานศพนางพัชรินและลูกน้อยทั้งสองในตอนค่ำได้วิทยุสั่งการให้พันตำรวจเอกเผชิญสวัสดิชัยผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีจัดกำลังตำรวจอารักขาหน้าห้องในโรงพยาบาลมิตรภาพเมโมเรียลตลอด 24 ชั่วโมงเพราะตามแนวทางของคดีตัวนายแพทย์อำพลเองเป็นพยานปากสำคัญที่สุดที่จะมัดตัวนางสาวสมศรีเข้าคุกจึงเกรงว่ามือปืนจะตามมาบุกยิงซ้ำเพื่อปิดปาก วันรุ่งขึ้นต่อมาเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 10 มกราคม นางสาวสมศรีได้ขอร้องให้พันตำรวจโทสมบัติกลำสมบัติสารวัตรปราบปรามสภอ.พัฒนานิคมนำตัวไปกราบขอขมาศพนางพัชรีและลูกๆทั้งสองที่ตั้งไว้ที่บ้านพักซึ่งห่างไปไม่มากนักระหว่างนั้นเองที่นายตำรวจผู้หนึ่งได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวว่าชื่อของนายสำรวยมาสลุงที่นางสาวสมศรีอ้างว่ารับจ้างลงมือยิง3ศพนั้นตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นมือปืนต้องคดีพยายามฆ่าแต่ศาลยกฟ้องและถูกวิสามัญฆาตกรรมไปเมื่อปีเศษเข้าใจว่านางสาวสมศรีน่าจะอ้างชื่อขึ้นมาลอยๆเพื่อปกปิดความจริงบางประการ ต่อมาเวลา 13:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำพยาบาลสาว2คนซึ่งพักอยู่บ้านหลังเดียวกับนางสาวสมศรีมาสอบปากคำโดยเชื่อว่าเพื่อนพยาบาลสาวทั้งสองรู้เห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างทั้งก่อนและหลังการบุกยิงนายแพทย์อำพลและครอบครัว จากการสอบสวนได้ความว่าขณะที่ทั้งสองได้ยินเสียงปืนดังขึ้น6นัดก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้วิ่งกระหืดกระหอบมาแล้วก็เห็นนางสาวสมศรีในชุดดำก่อนจะทอดทิ้งจากนั้นนางสาวสมศรีได้มาขอร้องว่าถ้ารักเพื่อนอย่าบอกเรื่องที่เห็นตัวเองวิ่งร้องไห้มาเป็นอันขาดถ้าบอกเท่ากับฆ่าเพื่อน กระทั่งเวลา 15 นาฬิกาพันตำรวจโทพจน์แก่นเพชรสารวัตรใหญ่สภอ.พัฒนานิคมจึงสั่งเบิกตัวผู้ต้องหาออกมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งแต่หลังจากซักถามไปได้ครึ่งชั่วโมงนางสาวสมศรีก็ยังยืนกรานว่าที่ให้การไปแล้วนั้นถูกต้องทุกอย่างกระทั่งพระอธิการบุญเรือนทิตบุญโยเจ้าอาวาสวัดกระเจียวตำบลงิ้วหลายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีผ่านมาแถวนั้น จึงเข้าไปพบกับนางสาวสมศรีเทศนาธรรมะให้นางสาวสมศรีเข้าใจว่าอารมณ์ทำให้คนทำอะไรผิดพลาดได้การขาดศีลธรรมก็ทำให้คนทำผิดพลาดแต่ถ้าสำนึกผิดได้บาปกรรมก็จะเบาบางลงจากนั้นก็อ้างอิงตัวอย่างประกอบขึ้นมานางสาวสมศรีซึ่งปกติก็ทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมเสมอจึงจิตใจสงบลงน้ำตาร่วงเผาะก่อนจะปล่อยโฮออกมาก่อนที่นางสาวสมศรีจะได้สารภาพถึงสาเหตุที่ทำให้คลั่งแค้นจนถึงขั้นบุกฆ่าล้างครัวผู้อำนวยการโรงพยาบาลในครั้งนี้ว่าเกิดขึ้นจากภรรยาหลวง โดยตัวเธอนั้นใกล้ชิดกับนายแพทย์อำพลสนิทสนมจนรักใคร่ได้เสียกันแม้จะตกอยู่ในสภาพเมียน้อยก็ยอมรับสภาพได้แต่ภรรยาหลวงหรือนางพัชรินนั้นลุกลานเสียดสีพูดจาแดกดันตลอดเวลากระทั่งตัวนายแพทย์อำพลเองก็เริ่มตีจากเธอจึงหมดความยั้งคิดอย่างไรก็ตามขั้นตอนการบุกสังหารโหดสามชีวิตให้ดับดิ้นไปนั้นนางสาวสมศรีเปลี่ยนคำให้การจากทีแรกที่ว่านายสำรวยเป็นคนยิงมาว่าเธอเป็นคนลงมือยิงเองแต่ก็ยังยืนยันว่านายสำรวยมีตัวตนเธอได้อาศัยให้สอนวิธีการยิงปืนและติดต่อซื้อปืนทั้งได้ร่วมมาอยู่ในขณะที่เธอปีนขึ้นไปลงมือยิงด้วย ฉันสวมชุดดำถือปืนที่ใส่กระสุนไว้เต็ม5นัดสำรองในกระเป๋าอีก5นัดนายสำรวยช่วยเปิดประตูซึ่งไม่ได้ล็อกให้ฉันเดินเข้าไปจนถึงห้องนอนตอนแรกตาก็มืดมองเห็นอะไรไม่ถนัดมองไปที่มุ้งเห็นเด็กนอนอยู่ตอนนั้นคุณพัชรินก็ตื่นมาและตะโกนถามว่าใครก็เลยยิงสวนออกไป1นัดคุณพัชรินก็เงียบเสียงหมอตื่นขึ้นมาฉันก็เลยหันไปยิง2นัดหมอล้มลงเหลือกระสุนอีก2นัดตอนนั้นฉันคลั่งแล้วยิงเด็กไปนัดแรกและนัดที่2กระสุนหมดหมอพยายามกระเสือกกระสนตัวเองไปหยิบปืนลูกกรดยาวพยายามจะขึ้นลำฉันใส่กระสุนแล้วเลยยิงซ้ำอีก1นัดแล้วก็วิ่งลงข้างล่าง ฆาตกร3ศพสารภาพเมื่อตำรวจถามถึงนายสำรวยว่าในช่วงเวลานั้นอยู่ที่ไหนนางสาวสมศรีบอกว่านายสำรวยคงตกใจเลยเพ่นหนีไปก่อนเมื่อได้ยินเสียงปืน อย่างไรก็ตามเนื่องจากคำสารภาพของนางสาวสมศรีในครั้งแรกยังอำพรางความจริงหลายประการไว้โดยเฉพาะกรณีผู้ร่วมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยังไม่เชื่อใจสนิทแต่จากสภาพแวดล้อมนั้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่านางสาวสมศรีเป็นคนบุกยิงนายแพทย์อำพลด้วยตนเองแต่ความเชื่อข้อนี้พนักงานสอบสวนก็เจอปัญหาแย้งอีกเมื่อตัวนายแพทย์อำพลเองให้ปากคำไว้ว่ามองเห็นมือปืนเป็นผู้ชายในตอนวิ่งหนีแต่ตำรวจยังรอที่จะสอบปากคำนายแพทย์อำพลเพื่อย้ำคำให้การประเด็นนี้ครั้งหนึ่ง 10 นาฬิกา 11 มกราคม 2528 เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนางสาวสมศรีพยาบาลสาวโหดขึ้นรถโดยมีตำรวจคุมตัวอยู่ในรถถึง4นาย โดยทุกคนได้รับคำสั่งจากผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีให้ระวังผู้ต้องหาแย่งปืนไปฆ่าตัวตายโดยมีรถจักรยานยนต์นำหน้าและหลังควบคุมไปอีกชั้นหนึ่งระหว่างขบวนของมือปืนพยาบาลสาวสวยเคลื่อนจากสผอ.พัฒนานิคมไปยังโรงพยาบาลระยะทางไม่ไกลนักมีประชาชนที่รู้ข่าวมายืนเรียงรายรอดูตลอดเส้นทางกระทั่งถึงโรงพยาบาลนางสาวสมศรีถูกพาไปที่บ้านพักของตนเองขึ้นไปสวมกางเกงวอร์มสีดำคลิปเหลืองเสื้อยืดคอกลมสีดำและเสื้อวอร์มสีดำทับอีกชั้นหนึ่งซึ่งชุดดังกล่าวนี้นางสาวสมศรีบอกตำรวจว่าประทับใจมาจากการดูภาพยนตร์เรื่องเห่าดงที่หม่อมหลวงสุรีวรรณสุริยงแสดงบทนินจาสาวเลยเตรียมไว้ใช้โดยเฉพาะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มอบปืนพกที่ยึดไว้เป็นของกลางให้นางสาวสมศรีรับไปแสดงท่าตอนออกจากบ้านพักด้วยการใช้มือขวากุมปืนไว้ในกระเป๋าเสื้อวอร์มด้านขวามือซ้ายกำลูกปืนสำรองอีก5นัดในกระเป๋าซ้ายเดินลงจากบ้านทางบันไดหลังออกทางถนนหน้าบ้านแต่มีคนเดินสวนมาจึงเลี้ยวหลบเข้าใต้ถุนบ้านและเดินในลักษณะซิกแซกไปจนถึงบ้านนายแพทย์อำพลซึ่งขณะนั้นเป็นเวลา 22 นาฬิกานายแพทย์อำพลและครอบครัวนั่งดูทีวีในห้องโถงพร้อมด้วยนางสาวพรพันธ์ไม่ทราบนามสกุลคนรับใช้ นางสาวสมศรีได้แสดงท่าทีในการเข้าบ้านนายแพทย์อำพลโดยเข้าทางหน้าต่างห้องนอนชั้นล่างหลังจากนั้นก็ย่องไปแอบซุกอยู่ใต้เตียงคนรับใช้กระทั่งเวลา 23 นาฬิกาทีวีปิดนายแพทย์อำพลพาลูกเมียขึ้นห้องนอนนางสาวพรพันธ์คนรับใช้กลับมาที่ห้องและขึ้นนอนบนเตียงจนหลับไปกระทั่งนางสาวสมศรีแน่ใจว่านางสาวพรพันธ์หลับสนิทจึงค่อยๆย่องออกมาจากใต้เตียงเปิดประตูเดินขึ้นไปชั้นบนผ่านประตูที่ไม่ได้ลงก่อนเข้าไปยืนอยู่หน้าเตียงนอนเห็นลูกหมอสองคนแยกนอนที่เตียงด้านซ้ายและเตียงด้านขวามองเห็นนายแพทย์อำพลนอนกับนางพัชรินอยู่ในผ้าห่ม พยาบาลสาวแสดงท่าลั่นไกเข้าใส่นางพัชรินทันทีเป็นนัดแรกในระยะประชิดห่างกันเพียง1 ฟุตในขณะที่นางพัชรินตื่นขึ้นมาถามว่านั่นใครจากนั้นก็เบนปากกระบอกปืนเข้าใส่นายแพทย์อำพลซึ่งผงกตัวขึ้นมาอีก2 นัดจากนั้นก็หันไปจ่อกระบอกปืนใส่ลูกสาวและลูกชายของนายแพทย์อำพลก่อนที่กระสุนปืนหมดเธอสลัดลูกโม่ออกแล้วเทปลอกกระสุนปืนทิ้งบรรจุกระสุนปืนจนเต็มลูกโม่ซึ่งขณะนั้นก็เห็นนายแพทย์อำพลขยับไปหยิบปืนลูกกรดยาวเธอเลยลั่นกระสุนซ้ำเข้าใส่อีก1 นัด ปฏิบัติการล้างแค้นเสร็จสิ้นนางสาวสมศรีแสดงท่าวิ่งลงมาจากห้องนอนชั้นบนออกทางประตูหน้าเธอบอกว่าเธอร้องไห้เสียงดังเพราะระงับอารมณ์ไม่อยู่ขณะวิ่งก็ล้มลุกคลุกคลานจนเสียงร้องได้ยินไปถึงเพื่อนร่วมบ้านพักทั้งสองคนเธอถอดชุดดำออกแล้วใช้เสื้อวอร์มสีดำพันใบหน้าย่องขึ้นบ้านทางประตูหลังแต่ก็ยังร้องไห้อยู่กระทั่งถึงเตียงนอนซึ่งผิดปกติจนนางสาววิภาวงศ์อายุ 24 ปีพยาบาลเพื่อนร่วมบ้านเดินมาถามและเธอได้บอกไปว่าอย่าเล่าเรื่องที่เธอร้องไห้ให้ใครฟังถ้าบอกเท่ากับฆ่าเพื่อนหลังจากการทำแผนทุกขั้นตอนเสร็จสิ้นกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับไปสอบสวนระหว่างนั้นนางสาวสมศรีบอกว่าในระยะหลังเธอมีรักใหม่กับร้อยตำรวจเอกพลลมค่ายนเรศวร ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค้นพบจดหมายบางฉบับแล้วเธอก็พยายามปลีกตัวออกจากแวดวงชีวิตของนายแพทย์อำพลด้วยการขอย้ายไปอยู่โรงพยาบาลจังหวัดลพบุรีแต่นายแพทย์อำพลไม่ยอมให้เธอย้ายทั้งยังคอยควบคุมเธอทุกระยะด้วยจึงเป็นการกดดันเธอ ทางด้านพันตำรวจโทพจน์แก่นเพชรสารวัตรใหญ่สภอ.พัฒนานิคมชี้แจงว่าได้เดินทางไปเยี่ยมนายแพทย์อำพลที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งนายแพทย์อำพลได้ย้ายไปรักษาตัวอยู่ที่นั่นแล้วพบว่านายแพทย์อำพลยังพูดไม่ได้แต่อาการโดยทั่วไปพ้นขีดอันตรายทั้งยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีแล้วจึงใช้วิธีถามแล้วนำกระดาษเปล่าให้นายแพทย์อำพลเขียนตอบโดยย้ำประเด็นที่ว่าตำรวจจับกุมนางสาวสมศรีไว้แล้วจะยืนยันได้หรือไม่ว่าเห็นนางสาวสมศรีขณะบุกยิง นายแพทย์อำพลได้ใช้มือซ้ายที่ไม่บาดเจ็บเขียนบอกว่าปกติสายตาสั้นตอนนอนก็ถอดแว่นมองเห็นไม่ชัดเลยไม่มีคำตอบว่าเป็นนางสาวสมศรีหรือไม่ ทางด้านพลตำรวจโทประจันพรามพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธร1ชี้แจงว่าจากการดูท่าทางนางสาวสมศรีขณะทำแผนเห็นว่าคล่องแคล่วทะมัดทะแมงแข็งขันตั้งแต่เริ่มสวมชุดดำวิ่งรถเลี้ยวหลบผู้คนขณะบุกบ้านนายแพทย์อำพลกระทั่งถึงตอนลั่นไกเชื่อได้อย่างไม่ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ต้องหาตัวจริงแน่ส่วนนายสำรวยมือปืนจากโคกสลุงซึ่งนางสาวสมศรีอ้างว่าเป็นคนยิงตั้งแต่ต้นนั้นเป็นเพียงชื่อที่อ้างขึ้นลอยๆไม่มีตัวตนจริงความจริงก็คือผู้ต้องหาลงมือทำงานเพียงคนเดียว สำหรับท่าทีของประชาชนที่แห่แหนไปดูการทำแผนเป็นพันๆคนนั้นเท่าที่รับฟังมาหลายคนสาปแช่งนางสาวสมศรีว่าใจคอโหดร้ายฆ่าได้กระทั่งเด็กเล็กที่เคยเลี้ยงมากับมือแต่บางคนก็บอกน่าสงสารเห็นใจหัวอกผู้หญิงด้วยกันและวิพากษ์วิจารณ์ทำนองว่าเหตุเกิดเพราะผู้ชายเพียงคนเดียว อย่างไรก็ตามคนใกล้ชิดครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะนางสาวพรพันธ์คนรับใช้ในบ้านที่เกิดเหตุนั้นถึงกับทนไม่ได้วิ่งเข้ามาชี้หน้าด่าตะโกนว่าน่าจะเอาตัวไปประหารชีวิต 10 นาฬิกาวันที่ 15 มกราคม 2528 เป็นวันครบกำหนดต้องนำตัวนางสาวสมศรีไปฝากขังยังศาลจังหวัดลพบุรีร้อยตำรวจตรีสนามคุ้มหมู่นายร้อยเวรเจ้าของคดีได้เบิกตัวนางสาวสมศรีพยาบาลโหดออกมาจากห้องขังเพื่อนำตัวไปฝากขังยังศาลซึ่งนางสาวสมศรีเปิดเผยความรู้สึกว่า ตอนนี้หนูกลัวศาลสั่งประหารชีวิตจังเลยพี่ไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้เลย กระทั่งเวลา 11 นาฬิกาเศษวันเดียวกันร้อยตำรวจตรีสนามจึงได้คุมตัวนางสาวสมศรีถึงศาลจังหวัดลพบุรีได้นำตัวเข้าห้องขังใต้ถุนศาลระหว่างนั้นนายสายเกตจันทร์อายุ 47 ปีบิดานางสาวสมศรีได้เข้ามาเยี่ยมพร้อมบอกว่าขณะนี้ได้เตรียมหลักทรัพย์เป็นที่นาเพื่อจะขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลแต่นางสาวสมศรีกล่าวว่าไม่ต้องประกันตัวอะไรทั้งนั้นหนูผิดหนูยอมรับผิดขอก้มหน้ารับกรรมที่ก่อเอาไว้ ต่อมาที่บัลลังก์นายจำลองสุขสิริหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรีได้ออกนั่งบัลลังก์และได้อ่านคำร้องคัดค้านการประกันตัวและฝากขังผู้ต้องหาไปถึงวันที่ 26 มกราคม 2528 รวม 12 วัน หลังจากไม่มีผู้ใดคัดค้านและยื่นประกันตัวนางสาวสมศรีร้อยตำรวจตรีสนามจึงได้ส่งตัวนางสาวสมศรีเข้าเรือนจำจังหวัดลพบุรีในเวลาต่อมา เวลา 9:30 น.วันที่ 25 มิถุนายน 2528 นายจรัญ ศิละทวิเนติผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรีและนายสวัสดิ์สุรวัฒนานันท์ผู้พิพากษาได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวสมศรีหรือหมูเกตจันทร์อายุ 27 ปีเป็นจำเลยในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนเหตุเกิดเมื่อเวลา 2 นาฬิกาวันที่ 9 มกราคม 2528 โจทก์บรรยายฟ้องว่าในวันและเวลาดังกล่าวจำเลยซึ่งเป็นพยาบาลโรงพยาบาลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีได้บุกขึ้นไปบนบ้านพักของนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัฒนานิคมซึ่งอยู่ในบริเวณโรงพยาบาลแล้วใช้อาวุธปืนรีวอลโวขนาด.38 ยิงนางพัชรินและลูกอีก2คนของนายแพทย์อำพลเสียชีวิตคาห้องนอนรวม3ศพจากนั้นนางสาวสมศรียังใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงนายแพทย์อำพลได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วยซึ่งในการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนางสาวสมศรีให้การรับสารภาพพนักงานสอบสวนจึงทำสำนวนส่งตัวขึ้นฟ้องศาลศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดจริงตามฟ้องจึงพิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลย หลังฟังคำพิพากษาปรากฏว่านางสาวสมศรีไม่ได้แสดงอาการตระหนกตกใจแต่อย่างใดยังคงยิ้มแย้มทักทายเพื่อนฝูงที่มาร่วมฟังคำพิพากษาด้วยอาการอันเป็นปกติท่ามกลางประชาชนที่สนใจเข้าร่วมฟังการพิจารณาคดีจนแน่นล้นห้อง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel